สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ฝนจะชวนทำน้ำลำไย ช่วงนี้ลำไยออกเยอะ ทานสดๆมากไปอาจจะเป็นร้อนในได้นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้แม่ฝนจะชวนมาแปรรูปเป็นน้ำลำไย เก็บใส่ตู้เย็นไว้ทานได้หลายวันเลยค่ะ ส่วนผสมต่างๆก็จะมีดังนี้นะคะ ขั้นตอนแรกตั้งหม้อแล้วก็ใส่น้ำเปล่าลงไป วันนี้ใช้น้ำเปล่าอยู่ที่ สอง ลิตรค่ะทุกคน เทลงไปได้เลย แล้วก็ใช้ไฟกลางในการต้มนะคะ ต่อจากนั้นก็เติมน้ำตาลทรายลงไป เจ็ดร้อย กรัมค่ะทุกคน จะใช้เป็นน้ำตาลทรายแดงหรือน้ำตาลทรายขาวก็ได้ รอให้น้ำเดือดนะคะ เราก็จะใช้กระบวยค่อยๆคนให้น้ำตาลละลายเข้ากันดี แล้วก็เติมน้ำตาลกรวดลงไป หนึ่งร้อย กรัมค่ะ ใครจะไม่ใส่ก็ได้ แต่ถ้าใส่จะทำให้น้ำเชื่อมมีความหวานฉ่ำมากขึ้นนั่นเองค่ะทุกคนค่ะอ่ะ ต่อจากนั้นนะคะ ปิดฝาหม้อเอาไว้ก่อน รอให้น้ำเชื่อมของเราเดือดก่อนนะคะ พอน้ำเดือดแล้วเช็คอีกครั้งหนึ่งค่ะ ว่าน้ำตาลทรายแล้วก็น้ำตาลกรวดละลายเข้ากันดีหรือยัง พอน้ำเริ่มเดือดต่อไปเราก็จะใส่เนื้อลำไยที่เราแกะเรียบร้อยแล้วใส่ลงไปได้เลยค่ะทุกคน ลำไยก็ต้องแกะด้วยความเบามือนะคะ ถ้าบ้านไหนมีใบเตยสามารถใส่ใบเตยลงไปได้ด้วยค่ะ วันนี้แม่ฝนไม่มีก็เลยไม่ได้ใส่นะคะ ต้มต่อไปประมาณ สามถึงห้า นาที หลังจากนั้นก็ปิดเตาได้เลยค่ะ รอให้น้ำลำไยเย็นก็สามารถตักเสิร์ฟได้เลยค่ะทุกคนค่ะ หรือจะเก็บใส่ตู้เย็นไว้ได้หลายวันเลยค่ะ เอาไว้ทานเวลาร้อนๆดับกระหาย คลายร้อนได้ดีมากๆเลย เมนูนี้สามารถทำทานเองที่บ้าน หรือจะทำเป็นสร้างอาชีพก็ดีมากๆเลยค่ะทุกคน คลิปนี้แม่ฝนก็ต้องขอตัวลาไปทานน้ำลำไยก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย